สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองค่ะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำ <coughs> กรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้า และเป็นไพ่ Temperance นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภค่ะ มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ <coughs> ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า คบกับคนต่างชาติต่างศาสนา นะคะ มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคด้วย ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันเกิดการรอคอย มันเกิดการยืดระยะเวลามากขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ สอง นะคะ ชาวธาตุน้ำบางคนเนี่ย มีความสัมพันธ์ มีความรัก แต่ก็เจอแต่ความสัมพันธ์ความรักที่ ไม่สมหวัง ถ้าหากว่าเจอคนเจ้าชู้ก็จะเจอแบบนั้นแหละ นะคะ ถ้าหากว่าเจอความรักระยะไกล ไม่ว่าจะกี่คนก็จะเป็นความรักระยะไกลมาตลอด นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีแต่ปัญหาเก่าๆเดิมๆ ไม่ว่าจะเปลี่ยนคนก็ตาม แต่ปัญหาเก่าๆเดิมๆ คุณยัง พบเจออยู่ทุกครั้งทุกคนไป นะคะ แต่ตัวคุณยังแอบมีความหวังนะ ว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอคู่บุญคู่บารมี เนื้อคู่ของเราจริงๆ นะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ถ้าหากว่าใครค่ะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้น ในเรื่องราวของความรักของชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็จะมีเสียงแหบเสียงแห้ง เสียงไอบ้างนะคะ เพราะว่าเพิ่งหายป่วยเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะ อ่า ควีนถือเหรียญนะคะ The Fool ค่ะ แปดไม้เท้านะคะ <coughs> และเป็นไพ่แปดถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมายรู้สึกว่า อืม คุณจะมีความคิดแหละนะ คิดว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ในความสัมพันธ์ดี จะมีการสื่อสาร เพื่อที่จะบ่งบอก จุดประสงค์ บ่งบอกความต้องการในความสัมพันธ์นี้ให้แก่กันได้รู้รับรู้ เพื่อพิจารณาประกอบการตัดสินใจ นะคะ อืม มีโอกาสค่ะที่ ถ้าหากว่าคุยกันแล้ว ความสัมพันธ์นี้เป้าหมายปลายทางไม่ใช่ จุดจุดเดียวกัน หรือสิ่งที่เขาตอบมา สิ่งที่เราต้องการ ไม่สามารถที่จะเติมเต็มหรือให้กันและกันได้ มีโอกาสที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Lover นะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่ หกเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ High Priestess ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ มันมีหน้าไพ่ของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจน ตัวคุณต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนี้ นะคะ คุณพร้อมที่จะให้โอกาส พร้อมที่จะเลือกเขาอยู่ตลอดแม้ว่า คุณก็ไม่ได้ว่าง คุณก็มีคนเข้ามาเหมือนกันที่ดีกว่าเขาก็มี แต่เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะ ลงรักปักใจกับคนคนนี้ไปแล้ว ขอแค่ ขอแค่เขาพูดมาคำเดียวว่าต้องการคุณน่ะ คุณพร้อมที่จะให้โอกาส อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Magician ค่ะ <coughs> สิบเหรียญ สี่ถ้วย สามเหรียญค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร มีชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ชาววันพุธ ชาววันจันทร์ อ่า อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ มีไพ่ชาวต่างชาติขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากสื่อสาร เขาอยากต่อรอง เพราะเขารู้สึกว่า เขารู้สึกถึงความอบอุ่นเวลาที่มีคุณอยู่ แต่ บางครั้งบางทีสิ่งที่เขาต้องการ คุณก็ให้เขาไม่ได้เช่นเดียวกัน ต่างคนต่างมีความต้องการค่ะ แต่ต่างคนต่าง ไม่สามารถเติมเต็มให้กันและกันได้ตามหน้าไพ่ นะคะ แต่เขารู้สึกถึงความอบอุ่น ถึงความเป็น ถึงความเป็นครอบครัว ถึงความเป็นแบ็กอัพที่ดีอะ ต่อคุณ นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ King ถือดาบค่ะ Death อืม ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่แปดดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสนะคะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการตัดสินใจที่จะจบ เนื่องจากว่า หนึ่ง คลุมเครือ สอง ไม่ชัดเจน สาม มองไม่เห็นอนาคต ว่ามันจะเป็นไปได้มากกว่า ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้มากกว่าที่จะเป็นไปได้นะคะ อืม เนาะ มีโอกาสที่จะตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะ อ่า อัศวินถือเหรียญ Judgment คิดดีๆนะคะ ไพ่บอกให้คิดดีๆ Emperor ค่ะ ใช้เหตุและผลเนาะ ไม่ใช้อารมณ์นะคะ มองเขาเรียกว่า เอ่อ มองปัญหา มองความสัมพันธ์ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงให้มากที่สุดนะคะ Strength ค่ะ อืม ค่อยๆคิดไป ค่อยๆพิจารณา อย่ากดดัน อย่าเร่งรีบ รอบคอบนะคะ ก่อนจะตัดสินใจเนาะ ชาวธาตุน้ำ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ